ไปเริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกันก่อนเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าตลอดทั้งซัมเมอร์เนี่ย
ครับ
เราเห็นแต่ข่าวว่าจะเสียเนย์มาร์
เออ
หรือไม่เสียเนย์มาร์ท้ายที่สุดเนย์มาร์ไม่ได้ย้ายแต่ได้นักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพและเป็นผู้เล่นเกมรุก
โหโหดด้วยตัวเนี้ย
เมาโร อีกาดี้ครับโอ้
ครับคือถ้า
อืม
โห
ตัดเรื่องของปัญหาส่วนตัวปัญหาเรื่องของภรรยาเอเย่นออกไป
เขาคือกองหน้าระดับท็อปคนหนึ่งนะ
ครับ
ใช่นี่คือ World Class อีกหนึ่งคนนะครับก็ย้ายมาด้วยสัญญา
ใช่ ครับ
อืม
ยืมตัว
ใช่
ยืมตัว1ฤดูกาลแล้วก็มีออปชั่นเซ็นถาวร
นะ ตอน
70ล้านยูโร
ตอนนี้เหมือนแป๊บนึงนะเหมือนใน Facebook จะกระตุกแต่ใน YouTube ปกติใช่ไหม
เฟซบุ๊กกระตุกเหรอครับ
เช็คหน่อย ไม่ Facebook YouTube ปกติใช่ไหม
YouTube ปกตินะครับผม
แสดงว่าเป็น Facebook นะเดี๋ยวเราแก้ไขกันก่อนนะ
อ่า
อ๋อมีคนบอกกระตุกกระตุกเอ๊ะพี่ดิฟครับเหมือนกับว่ามันเป็น60 frame rate ป่ะ
อ่าสักครู่นะคะตอนนี้มีปัญหาเทคนิคนิดนึง
อ๋อ 30 30 30
นะเดี๋ยวแก้ไขทางนิดนึง
อ๋อกระตุกเยอะเลย
เดี๋ยวทีมงานแก้ไขให้นะครับ
ก็เอางี้เราลุยข่าวกันก่อนแล้วก็ตอนนี้ถ้ากระตุกดูไม่ไหวเนี่ยไปดูใน YouTube ก่อนก็ได้
ได้
ใช่ครับ
นะเข้าไปดูใน YouTube Siamsport ก่อนนะครับ
ใช่ใช่นะครับก็ อีกาดี้เนี่ยก่อนจะย้ายมาเนี่ยอินเตอร์จับต่อสัญญาเพิ่ม1ปีด้วยนะ
อืม
คือต่อสัญญาก่อนแล้วถึงค่อยปล่อยให้กับ PSG แสดงว่า ทางอินเตอร์ก็ไม่ได้ถึงขั้นมั่นใจไหม
อ่า
ว่า PSG จะเซ็นถาวรแน่
ใช่เซ็นไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
ๆถึงได้แบบว่าต่อสัญญาเอาไว้ก่อน
ครับ
สัญญาใหม่ที่ต่อเนี่ยขยายจากปี 2021 ไปถึงปี 2022
อืม
ผมว่าน่าจะออกมาในทรงนี้แหละ
ก็คือหวังยืมไปก่อนปีหน้าสมมติถ้าไปอยู่กับ PSG แล้วฟอร์มดีไม่แน่ PSG จะเซ็นขาดก็ได้แต่
ใช่เป็น
ใช่
ถ้าไม่เซ็นขาดเพิ่มสัญญาไว้ปีหน้าเดี๋ยวก็รอผู้ซื้อมาใหม่
ไปได้
คือ การเสียด้วยค่าตัวที่ถูกไง
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ต่อสัญญามันจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว
เพื่อจะได้ขายให้ได้มีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ใช่แล้วพอสัญญาปีเดียวมันต่อรองราคาไม่ได้
ขึ้น
ผมว่ามันมาทรงนี้คือเงื่อนไข70ล้านยูโรเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเซ็นถูกไหม
แล้ว ใช่
อืม
ผมว่าอินเตอร์กลัวว่าสัญญาเก่าเหลือถึงปี 2021 ถ้าจบฤดูกาล
ครับ
2020 เหลือ1ปี อินเตอร์น่าจะกลัว PSG มาขอเซ็นในราคาที่ถูกกว่า70ล้านยูโรเพราะถ้าเหลือสัญญาแค่ปีเดียวมันมีโอกาสต่อรองให้ถูกกว่านั้นได้
อืม ราคาร่วง
อ๋อกลัวว่าเปเชจะหัวหมอ
อืม
ก็เลยเพิ่มสัญญาไว้ป้องกันตรงส่วนนี้
ครับ
คือถ้าเกิดคุณอยากได้อะ
ครับ
ในเมื่อสัญญาขยายเป็นอีก2ปีแล้วอ่ะคุณก็ต้องยอมเซ็น70ล้านยูโร
ครับแต่สุดท้ายนี่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีของเขาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะไม่มีทีมมาเอาเลยอินเตอร์ก็ดองยาวแล้ว
ใช่ แล้วมีข่าวว่าไปสลับขั้วกับเปาโลดิบา
ถูก
ที่ยูเวนตุสด้วย
ล่า ของยูเวนตุสแต่เดียวนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่หลังเซ็นสัญญาเนี่ยอีกาดี้พูดดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าเขาอยากขอบคุณปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เชื่อมั่นในตัวเขาเขาจะทำทุกสิ่งเพื่อช่วยให้ทีมมีผลงานดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในทุกรายการ
ว่าไงครับผม
PSG ถือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มีนักเตะยอดเยี่ยมมีความทะเยอทะยานสูง และผมกำลังมองไปถึงโอกาสลงเล่นที่สนามปาร์คเดอแพรงส์ซึ่งเป็นสนามใหญ่ที่สวยงามและเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมของฟุตบอล
สุดยอด
ครับผม
โอ้พูดดีมากเลย
ครับแม่ ตอบคำถามได้ดี
ตอบดีตอบดี
คราวนี้แนวเออ
นะก็ เดี๋ยวรอดู
อืม
ว่าแบบว่าเริ่มซีซั่นใหม่จะเป็นยังไงตอนนี้คาวานี่เจ็บอยู่ใช่ไหม
เขามี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จัด3แนวรุก
เป็นไงบ้าง
ฝั่งขวาเอ็มบัปเป้ฝั่งซ้ายเนย์มาร์
อ่า
ตรงกลางก็อิคาร์ดี้
โหดโย
แล้วก็สลับกับคาวานี่เอา
ครับ
rotation เอา
โหดนะโหดมาก
ผมว่าในช่วงที่คาวานี่ยังไม่กลับมาก็เล่นแบบที่ขวัญบอกนี่แหละแต่ถ้าเกิดคาวานี่หายเจ็บกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ ผมว่าโทมัสทูเคิลปรับไปเล่น 4-4-2 ก็ได้นะ
อืม
4-2-4 ก็จะกลายเป็นเอ็มบัปเป้หน้าขวาอย่างนี้ไหม
คือเจอใคร
เนย์มาร์หน้าซ้าย
เสียเท่าไหร่ไม่รู้ยิงให้ไส้แตกไว้ก่อนอย่างนั้นเหรอโบ๊ท
คู่กองหน้าคาวานี่กับอีคาร์ดี้ไปเลย
ยิงให้ไส้แตกไว้ก่อน
โหดเกิน ไม่ต้องรับไม่สนเกมรับแล้วยิงตุนไว้
ชนะสัก10-9
เออ
นะ
ผมว่ามีโอกาสนะเพราะว่าชื่อของทั้ง4คนเนี่ยมันยากที่จะเป็นสำรองถูกไหม
ใช่
หรือคิดอีกมุมหนึ่งโทมัสทูเคิล เนย์มางอแงนักไม่ให้ลงแม่งเลย
drop เลย
เป็นไปได้
แล้วก็ส่งสามประสานเอ็มบัปเป้คาวานี่แล้วก็อิคาร์ดี้เอา
นะ เป็นไปได้หลายรูปแบบถือว่าก็มีตัวเลือกให้ใช้งานมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
อีกคนหนึ่งที่เซ็นในวันสุดท้ายแล้วก็มาตามนัด
ใครครับ ครับโค้ชแอ๊ก
นั่นก็คือเคลอนาวาสนะครับนายด่านจากเรอัลมาดริดค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญา4ปีปิดฉาก5ปีแห่งตำนานกับเรอัลมาดริดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
โดยหลังเซ็นสัญญาเนี่ยตัวของนาวาสเขาก็กล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นปิ้งตื่นเต้นปิ้งไม่มี
อะอะไรวะ
โค้ชแอคโค้ชแอค
ที่ได้เซ็นสัญญากับ PSG นะครับแล้วเขาบอกว่ามีความสุขแล้วก็มีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริดนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาที่ฝรั่งเศสแล้ว
อ่า
PSG เป็นสโมสรที่ดังมากๆในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยก็แบบรู้จักสโมสรนี้กันเป็นอย่างดี
<laughs> ครับ
ผมตั้งเป้าจะช่วย PSG คว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดและประสบการณ์ที่ผมสั่งสมมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยก็เพื่อจะมาเอาชนะใจแฟนบอลที่นี่แหละ
โอ้โห
โอ้โห
พูดดีเหมือนกันนะ
สุดยอด
คือทั้งนาบาสแล้วก็ทั้งอีคาดี้เนี่ย
ครับ
พูดได้ดีทั้งคู่เลย
อืม
นะครับแต่ว่ากรณีของเคลอนนาบาสเนี่ยมีย้ายเข้า PSG ก็ต้องมีปล่อยออกใช่ไหม
ถูกต้องครับมันเป็นเงื่อนไขในการเซ็นสัญญานาบาสนะฮะคือ PSG ต้องปล่อยอีกคนนะครับอัลฟองเซ่อาเรโอลา
อืม
มือกาวของ PSG เนี่ยย้ายไปอยู่กับมาดริดด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาล
ครับ
นะครับก็จะเข้ามาเป็นมือ2ให้กับติโบคูทัว
กูจัวสคือนาบาสเนี่ยย้ายขาดนะ
ครับ
เซ็น15ล้านยูโรแต่ก็แค่มี
อืม
option ว่าต้องได้ตัวอาเรโอล่าเป็น backup ให้กุ๊กตัวด้วย
ใช่
ใช่ใช่ก็คือ
ก็ถือว่าเหมาะสมนะ
เขาเรียกว่า win-win ทุกฝ่ายนะเพราะว่ามาดริดเองอ่ะพร้อมปล่อยนาบาสอยู่แล้วถ้าได้คนที่มาเป็นมือสองแทน
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งตัวของอาเรโอล่าก็ตอบโจทย์ตรงนั้นแล้วก็ตกลงกันได้ไง
ใช่เลย
ครับคือตอนแรกเราคุยกันอยู่ว่าเอ้าถ้าปล่อยนาบาสไปแล้วจะทำยังไงอ่ะเพราะว่าไอโกดาวรุ่งก็ปล่อยไปแล้วด้วยนะครับ11
อ่าอ่า
ปีกับมาดริดสำหรับนาบาสอ่ะ5 ปีกับมาดริดได้ 11แชมป์
5 ปี 5 ปี
สุดยอด
โคตรสุดยอดเลย
ผมว่า win-win ทั้งสองฝ่ายจริงๆแหละ
นะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นาบาสก็จะได้ไปเป็นมือหนึ่งแบบ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
ใช่
อันนี้คุณเป็นมือหนึ่งจริงๆแล้ว
จริงๆเลย
แล้วทีมระดับ PSG ก็เป็นทีมลุ้นแชมป์ UCL ได้เหมือนกัน
อืมเฮ้ยคนนี้
ใช่ นะครับ
ไออาเรโอล่าพร้อมมาเบียดตำแหน่งจากตัวเปล่าฟอร์มดีเหมือนกันนะ
โอ้ยฟอร์มดีนะซีซั่นก่อนน่ะเขา สื่อฝรั่งเศสยกย่องเลย
อืม
บอกว่าให้ฟอร์มดีจริงๆแต่ว่าเหมือนกับในช่วงปลายซีซั่นเริ่มแบบแผ่วๆไป
เริ่ม เริ่มหลุดๆนะ
เริ่มมีลูกพลาดแต่ว่าอายุยังน้อย
แล้วก็
ใช่
อันนี้ก็เป็นแค่การยืมตัวด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เหมือนกับว่าอ่ะมาจะดีไม่ดีก็ปีนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้า
ใช่ครับ ถูกต้อง
ผมว่าไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งคุณก็สำรองกุ๊กตัวอยู่ดี
เพราะว่ากุ๊กตัวเก่ง
อืม
กุ๊กตัวมันชนะใจเปเรสอ่ะ
และชนะใจปีเตอร์โบ๊ทป่ะครับ
อ๋อ
อะไรวะนะ
นี่คุณส่วนตัว
แขนฝังหุ่นนะอ่า
มิสเตอร์บอส นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ ปิดตลาดโดยเฉพาะในวันสุดท้ายนะครับได้อย่างหวือหวาเลย
ครับ
PSG บอกเลยว่าเขาจับสลาก UCL อยู่กลุ่มเดียวกับใครนะ
มาดริด
เรอัลมาดริด
อืม
โอ้โห
กา
ไหวไหมเนี่ยมาดริด
หนุกหนาน
ลาตาสลายด้วย
ใช่
แต่ว่า
เนี่ยเดี๋ยวได้ดวลกับนาบาสเลย
เออ
แต่ก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยนะคือกรณีของ PSG เซ็นดีก็จริงได้ทั้งนาบาสได้ทั้งอีกาดี้
อืม
แต่สิ่งที่พวกเขาต้องเอาไปปรับแก้คืออะไรคือปัญหาส่วนบุคคลของนักเตะ
แต่ละคนนี่โอ้โห
โอ้ยอีกาดี้นี่เรารู้ดี
ตัวท็อป เนย์มาร์
เนมาร์อังเคลดีมาเรียผมว่าจริงๆเขาเป็นนักบอลที่ดีนะแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เขาไม่ใช่ตัวหลักอ่ะจะมีลูกงองแงเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
ใช่ อ่ามี
ที่ดูแล้วปลอดภัยไร้พิษสงสุด
คาวานี่
เอ็มบัปเป้ไหม
เอ็มบัปเป้ก่อน
โอ้ยเอ็มบัปเป้ก็ระวังก็ได้พีเตอร์โบ๊ท
เอ็มบัปเป้ตัวแสบเลยนะโบ๊ท
<laughs> ไม่แน่หรอก
ไม่ณตอนนี้ผมว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องของนิสัยส่วนตัวเขา
อ่า
เรื่องนิสัยโอเค
ผมว่าเอ็มบัปเป้เนี่ย PSG คาดหวังเรื่องผลงานในสนามไว้เต็มที่เลย
ใช่ใช่
เป็นคนที่ต้องบอกว่าน่าจะฟอร์มดีสุดของ PSG ตอนนี้ด้วยซ้
อืม
เอสของทีม
ต่อ
ำเอสของทีม